สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น Dragon World และ Lost World สายมังกรมิตินะครับ ก็มาดูสายเรลเล่นสายตัวนี้นะครับ มาดูกันสิว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเถอะโทษทีเล่นมุกไปหน่อยก็แฟตบัดดี้ตัวนี้นะครับ ไม่ใส่ใส่คีราได้ไหมได้แล้วแต่แฟตปกติ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถาม โอเค ใส่สาม monster อาคนมังกรอีระใส่สามใส่แล้วก็ใส่ดราโกเนียหนึ่งใบ คืออันนี้มันโดนแบนอยู่นะครับ เราหาอะไรใส่แทนก่อนก็ได้นะครับ ว่าหาตัวนี้ก็เปิดสามเมื่อตีเปิดสามหนึ่งใบคือมือที่เหลือไว้ใต้กล่องหรือไว้บนสุดนะครับ ไปตัวนี้ตัวแทนของไอตัวนี้นะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ต่อไป monster size สองนะครับไซส์สองมังกรสิงโตใส่สี่ตัวหาของอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เอาไว้เล่นกับลอสนะครับในเทคทำอะไรได้ monster มีมังกรมิติทุกใบสนาม จะไม่ถูกทำลายไม่ถูกยกด้วยความสามารถคู่ต่อสู้ และเทคด้านล่างหากเป็นแฟดลอส power เป็นหนึ่งหมื่นเพนและก็ double ได้ติดฮาวแฟดเราเป็นลอสนะครับ แล้วก็ค่าคอจะจ่ายหนึ่ง gauge ยัด soul นะครับ ยัด soul คือบนสุดนะครับใบนี้ใส่สี่ไซส์สองมีเท่านี้นะจ๊ะ และไซส์หนึ่งกับไซส์ศูนย์ตัวนี้ใส่นี้ใส่สี่ตัวนี้ถูกทิ้งชัดเกจตัวหนึ่งใส่สี่แล้วตีย้ายป้าตัวนี้ใส่สี่นะครับขอไปนะครับ และตัวนี้มันบอกว่าเทคนิคนะครับข้าขอนำมังกรมิติจากช่องหลอกเข้าสู่ soul การนี้ เมื่อกันนี้เมื่อมังกรมิติเข้าสู่สนามฮิวหนึ่งโจหนึ่งเทอละครั้งนะครับ ถ้าเป็นแฟตลอสโวการนี้ว่า power หนึ่งหมื่น defense หนึ่งหมื่นบวกคลิกและ double นะครับใบหนึ่งตัวนี้ตัวขอตัวเพิ่มมือตัวเพิ่มฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งและเพิ่มตีนะครับทั้งหมดมีใส่ใส่ monster size ใส่เท่านี้นะครับ ต่อไปไว้มนไว้มนไปกัน ก็ถ้าผู้แข่งตีสามได้เรารายการนี้มีมังกรมิติสนามผู้แข่งตียกเลิกการโจมตี ถ้าตีสามครั้งหรือมากกว่าจบให้จบ phase ทันทีนะครับเป็นตัวตัด phase นะครับแล้วก็ใบนี้ Disruption แน่นอนก็รู้อยู่ว่าทำลาย monster มังกรมิติฮิวหนึ่งตัวสองนะครับ และตัวตัวช่วยของ Disruption ตัวนี้ อ่า แน่นอนเหมือนเดิม แล้วเป็นใบใหม่สุดท้ายใบใหม่ไส้สามตัวนี้มันบอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge เลือกความสามารถหนึ่งอย่างด้านล่างนี้นำมันนำมิติที่มีมันที่มี item จากกองการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือสำหรับกองไม่เกินนะลืมบอกเคาน์เตอร์จนจนบท turn นี้ monster มังกรมิติทุกใบ ไอ้ monster มิติมังกรมิติในช่องซ้ายขวาจะไม่ถูกทำลาย คล้ายๆพินของใบเก่าที่ใจทรงเค monster ซ้ายกับขวาจะไม่ถูกทำลายนะครับ นี่ค่าคอลดหนึ่งนะครับเพนี้ เวทเซตใส่หนึ่งตัวนี้มันก็เหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับแน่นอนใส่อย่างนั้นหนึ่งนะครับ ก็ไม่ ก็จะใส่สามก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผมแนะนำว่าใส่แต่นี้ดีกว่านะครับ เพื่อเราได้หาของได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไป item ไอโทษครับ item หัวกะโหลกใส่สองพอ แน่นอนแค่หาเปิดสามคือง่ายๆ ส่วนตัวเวลาผมเล่นน่ะ เราสอใส่ item แล้วใช่ไหมเราเปิดสามก็ก็เช็คดูว่าไป แล้วก็นี่ตีนำที่เช็คอ่ะขึ้นมือหนึ่งใบขึ้นมือไงเออ นั่นแหละโคนึกได้อยู่ใช่ไหมอ่า ประมาณนี้แหละนะครับ โทษ ต่อไป ไม่ตาย เริ่ม Final Phase เทิร์นคู่แข่งตัวนี้ตัวหาของนะครับ แน่นอนตัวฟาร์ม <laughs> ไปเทคกันเหมือนบอกว่ารายการนี้ได้ในช่วง Final Phase คู่แข่ง ทิ้งมือสองทิ้งมองไม่กี่ทิ้งมังกรมิติสองใบ จากบนมือ ชาร์จสอง gauge นำ Lost World จากกองการ์ดไม่ขึ้นหนึ่งใบขึ้นมือสลับกองนะครับ ตัวหาอ่า Lost นะครับใบนี้ดีเซนิสนะครับนี่เท่านี้นะครับ ต่อไป Lost World Deck Lost World นะครับ ตัวนี้ใส่สี่นะครับ ตัวนี้ก็เอา deck เราอ่ะกลายเป็น soul นะครับ แต่ฉายากระสอบทราย ไม่ <laughs> มีใครใส่หรอก แต่ผมอยากลองเล่นแล้ว ไม่ค่อยใช้ผมใช้อ่าใบเนี้ย ค่าคอจะลด ค่าคอเราไม่ต้องจ่ายนะครับ อยากลอง แล้วก็ตัวหลักใส่สี่นะครับ ตัวนี้ก็เทคเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิม เทคข้างๆเหมือนเดิมนะครับ เวทมนต์ตัวเพิ่มจั่วนะครับ ตัวหาของนะครับ ตัวนี้ใส่เลยแน่นอนค่ะ ค่าคอจะลดลงหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็ตัวเพิ่ม ตัวนี้ใส่ไอตัวนี้ที่จริงอ่ะใน list เนี่ยแต่นี้ใส่สามแต่โดนไปใส่หนึ่งผมใส่นี้แทน เพราะก็ต้องการ ฟาร์มนะครับ แล้วก็ไปตัดเวท ใส่สองนะครับ เป็นตัวตีตัดเวทเพื่อ ผู้แข่งไล่ก็เป็นสำคัญนะครับ แล้วก็ ใบเดียวโดนแบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ item ฮุก้าโลแน่นอน ห้องคอจากความสามารถนะครับ คอเตอร์เมื่อแข่งสั่งตี จะหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตีมี double นะครับ เป็นโล่ตีนะครับ ไว้ใต้ใส่สองแน่นอนนะคะ และแค่นี้แหละ คือ ไม่ต้องถามคอลองคุณลองเล่นแล้วจินตนาการดูว่าคุณจะเล่นแบบไหนนะครับล้อนี้ข้างๆใช้ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ผมลองเล่นแล้วนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ มาไปเร็วหน่อยนะครับพอดีมีติดงานหน่อยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน